นะครับไม่ได้ประสงค์ออกนามนะครับมีความเต็มใจมีความยินดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง แล้วก็สวัสดีแฟนเพจ Facebook ทางช่องวินัย สุทธินะครับ
สนุกสนานกันในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็สำหรับ
วันนี้ก็มาบ้านหนองแวงนะครับตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ค่ำคืนนี้ก็มีมหรสพสมโภชนะครับ กับงานกฐินสามัคคีนะครับ บ้านหนองแวง นะฮะ ก็มีภาพยนตร์นะครับจากหน่วยของจำปาทองภาพยนตร์นะครับผมหน่วย ทอร์นาโดฮะ
เหมือนกันนะครับ ที่ณวันนี้นะครับ
วันนี้ก็มาจัดฉายอยู่ที่ บ้านหนองแวงนะครับผม ก็เป็นหน่วยใหม่ของจำปาทองภาพยนตร์ฮะ วันนี้แอดมินก็ได้มาถ่ายนะครับกับหน่วย ทอร์นาโดนะครับผม
หลายๆชุมชนนะครับที่ได้เห็นทางโซเชียลนะครับก็ต้อง
จำปาทองภาพยนตร์นะครับก็มี3หน่วยด้วยกันนะครับ หน่วยสวัสดหน่วยทอร์นาโด แล้วก็หน่วยคอมมานโดนะครับ3หน่วย สำหรับเจ้าภาพท่านใดต้องการหนังสักจอนะครับก็ติดต่อกับจำปาทองภาพยนตร์นะครับ ชอบหน่วยไหนก็ติดต่อนะ กับบริการจำปาทองภาพยนตร์ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ อุปกรณ์นะฮะ ก็เป็นหน่วยของจำปาทองนะครับเป็นบริการของจำปาทอง ตู้เบสนะครับแล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมนะ ไฟบีมนะครับ ไฟสโตบ นับของจอเมื่อกี้นะครับ ได้15 เมตรนะครับผม หน่วยทอร์นาโดฮะ น่าจะเป็นจอมาตรฐานครับ จอ15 เมตร ตู้เบสข้างละโหลครับ21 นิ้ว ก็ เสียงแหลมครับ3กล่องนะครับตามนี้ เสียงกลาง ออนโหลด6 ใบนะครับ6 ใบ ไฟบีมนะครับข้างนี้ก็2 ดวงฮะไฟสโตบก็4 ดวง นะครับผม ก็เป็นเอกลักษณ์ของจำปาทองนะฮะภาพยนตร์ ทุกหน่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอร์นาโดและก็คอมมานโดนะครับ ทอร์นาโดนี้ก็จะคล้ายๆกับ คอมมานโดนะ แต่ไม่มีนั่งร้านตรงนี้ครับ อันนี้มีข้างเดียว นะครับผม ตู้เบสข้างละ12 ใบนะครับ ข้างละโหลฮะ ทำได้สวยนะครับสำหรับหน่วยของจำปาทองภาพยนตร์ เชือกสลิงฮะ ยึดแน่นหนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าข้างหลังนะ ใครนะหลบๆซ่อนๆนะ มาอยู่ข้างหลังนะคนเดียวผีหลอก อันนี้ก็มาชมจอใหม่นะครับ ว่างานนี้งานที่สองนะครับงานที่สอง ที่จะขึ้นจอใหม่นะครับ สวัสดีครับ มองหน้าหน่อยหน่อยสวัสดีครับ ไปอยู่อะไรคนเดียวนะ <laughs> มือปราบอีสานใต้นะครับทางนี้ <laughs> มีตัวหนังสือ LED อยู่มือปราบทางนี้เป็นมือปราบทางโน้นก็อีสานใต้อยู่ทางโน้นนะ นี่น่าจะเป็นจอใหม่ครับ เอาไว้ข้างหน้าเตรียมการขึ้น ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าวันนี้เยอะนะฮะ ข้างทางข้างถนน เป็นงานกฐินสามัคคีนะครับ วันนี้วันที่ 24 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ ไปดูระบบแสงสีค่ำคืนนี้ว่าจะ ตะการตาแค่ไหนนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียงก็จะเป็นของ จำปาทองนะครับ ก็ประดิษฐ์เจริญครับ3แท่นนะฮะ ถ้าไม่ผิด แล้วก็แบรนด์ของจำปาทองครับผม สีดำนะ 14,000 วัตต์นะครับทางนี้1แท่นนะ นอกนั้นก็จะเป็น DBX นะครับ EQ Cross นะครับ อันนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมิกครับ มิกตัวใหญ่ เจ้าภาพท่านใดต้องการหนังสักจอนะครับ ที่ต้องการนะ ของจำปาทองภาพยนตร์นะครับ มีหน่วยทอร์นาโดแล้วก็ คอมมานโดนะครับ สองหน่วย ติดต่อได้นะครับผม หัวฉาย4หัวนะฮะ เอฟสันนะครับ อยู่ข้างในฮะ ไม่รู้ว่ารุ่นไหน ก็จะเป็นศาลากลางนะครับศาลากลางบ้านหนองแวงนะครับศาลากลางประจำหมู่บ้านนะ เจ้าภาพก็จะเป็นเจ้าภาพ ภายใน ใกล้ๆบ้านหนองเต็งนะครับ5หมู่ด้วยกันก็จะผลัดเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพวนครับทุกปีฮะ สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ตาแดงแล้วนะ <laughs> นอนไม่อิ่มหรือ
สำหรับใน
อ๋อเชื่อมนึกว่านอนไม่อิ่ม
ช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ ก็มี สายบุญจาก
นะครับผม
คุณแม่กนกพรนะครับ คุณแม่กนกพรนันทสุดจากศรีสะเกษนะครับก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญครับ
ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รับชม
เป็นจำนวน500 บาทนะครับ
นะครับผม ขอจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ
กนกพร
สวัสดีครับ
คุณแม่กนกพร